เอากราบทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามการรับชม สบายดีย่านเมืองแรงทุกคน มือแรกนี่คือเก้าออกไปหาลิ้นดงก่อน ไปทางเก้าพู้นแหละ ก่อนเฮาสอนหาหมูว่านมันขำก่อนฝนตก วันนี้จะไปหาสอนหาเบิ่งไหม หมูมันไม่ไปเชื่อแถวนะ มันอยู่หันดงนั้นดงกว้างขวาง ทั้งป่าจะพันทั้งดงทั้งโชงอยู่หันทั้งปี หก มันแปล มีกกกบกกกหนึ่งอยู่ในดงนั้นมากินเท่าละมด ก็ยามมากินมากบกกนั้นแหละ แต่มันนี่สิไปรอเบิ้ง เพราะฝนตกเมื่อวานนี่แหละเป๊ะเนี่ยทุกคนเลย หาไปอยู่หันเอ็ดบอลชนบ่ทัน ก็เลยเป๊ะก่อน บอกเออเขาเจ้า มีชาวบ้านก็ต้องมาหาเกพีซี บอกเขามูอยู่หันเด้อวะเขาไปเมื่อคืนนี้ ก็ได้บังร้ายเสียตัวนึง มาปะเขาจะไปหาคิซี่ต่อแน่ เขามาเจ้าเฮ้อก็เลยเอา วีถือเงินมานำแน่ กูจะก็กลับไปได้กินหลายปีแน่ทุกคน เขาผัดมืออื่นพูดยังเมื่อเขาก็ไปนี่ ฮะนั่นเลยกัน ถ้าลุ้นติดตามเบิ้ง ไปน้ำเดียวนี่แหละมามีมานก็ พอเป็นพันใหญ่อีกมือนึงมือนี้ บ่ยิงเนื้อใหญ่ไม่ได้ยิงเนื้อใหญ่บ่ได้ยิงนะมันนะ เนื้อน้อยอดคือเก่า เป็นมาชุดหน้าเนื้อน้อย ชุดนี้นี่ เป็นพันใหญ่ตลอดเลย มื้อแรกเฮามาขามายังเฮาเจาะปกปกเท่านี้ หมูมันมากินแล้วมากระบกนี่นะเพราะว่า หมูสองโตนะมาความมันดกนี้ ดกหกว่าจะพันนี่คนเฮาไม่ได้ เฮาไปที่นั่นก็ดกลงทางอ้อ มันหก รอดแม่ไปตลอด ไก่ป่ากระตา แบบนี้ได้เห็นหมูก่อนนี่กะ มันสะทงอยู่เนื้อใหญ่นะ ไก่กระตายามนี่ ต้องมีเนื้อใหญ่อยู่มัน เดี๋ยวเข้าไปเชื่อมันก่อน มิชิลีทุกคนเลย จากกระตาเลย เฮาสิเลาะโห้ยนี่ทุกคน ยันหมูหากินหน่อไม้นะ เรียกหมูกินหน่อไม้ก่อน หมูกินหน่อไม้ทางเทิงไปนะ เฮาสิเลาะแต่เตอพี่ขึ้น แต่เป็นยังสูงอยู่ อยู่ไหนนี่ ใจจะมันทุกคน อุดอุดอุดอยู่ หมูอยู่ไหนเนี่ยหมูนะ ไปเลยทุกคนเลย หมูลายโตหมูนะ อยู่มันอยู่ไหนเขากำลังรอดเอาแลนไปพอ หมูใหญ่อยู่ เดี๋ยวตุนอยู่ ดึงแหลกเนื้อ นี่ทาง อินเหวจะเรียบร้อยแล้วหมูนะ ทางมาเที่ยวนี่ โอ้ยเสียดายคอยพังอุดคอยเมื่อยดักแล้วมันออกมา มันอยู่ไหนอุดอุดอุดอยู่ เมื่อเยี่ยมหาแล้วไม่เห็น แต่ไม่ก็เสียงใกล้อู้อู้ อยู่ในป่าจะพันทะเลาะอยู่ ป่าจะพันทั้งหมดเลยนะ เอ้ยหาทางออกก่อน หาทางลัดก่อนหมดแล้วกัน โอ้ย พอหมูไปได้ยิงไปได้ยิงนี่ อุดอุดอุดเรื่องไหน แล้วตัวไปเห็นมัน ลุกตะนอนมันจะดิกกระโตติดติดติด โอ้ยังว่าว่าหมูนะ เยี่ยมมันจะป้าจะพันถึงว่าเจอเลย มีหนทางไป นอนแค่หัวโดนใหญ่มันอ่อน และหมูยังอยู่แถวนี้ทุกคน ป่าสะพันทั้งหมดเลยหกคนไปจะมีได้ก็นี้มีทาง ใช้ทางควายทางตะเก้า โอ้ยเสียดายเลยหมูก็คือนึง มันหยุดป่าจะพันนี่ยินเสียงเอื้อยเอื้อย เสียงตัวน้อยนะ ตัวแม่มันทะลุกทะลุกตัวนอน อยู่นี่อยู่หลุมนี่ ทางอ้อมมาเลยแต่มันป่าจะพันลึกเลยนะ หกแถวหกวา มันทะเลาะหากินจำ หมูใหญ่ไปตามทางหมูใหญ่นะ แต่มันเกี้ยวไปนั่นนะ เห็นห้อยมันมันค่อยออกมากันนี่ อยู่ในป่าจะพันนี่หมูนี่ หมูหมูที่ค่อยพอกันนี่นะ กระรอกทุกคนเลย มันโถงนกบินกินนี่มันนกคอ ห้าหกตัวมันดินก็ บินไปละ ไปปะหมูยิงมา มืดเลยทุกคนเลยตอนนี้นะ ยังอยู่ในดงอยู่ มาลัดหมูกับอีพ่อเลย ถ้ากันไปทางเรือ สงสัยมัน ดีอยู่ป่าจะพันจุกเคิงบุเลย ก็มันงับทุกคนเอ้ยงูเขียวหางแหม ที่เข้มทางเลย มืดแห้งเลย ดงนี่หมูดูแตะๆอยู่หมูถึงใช้หมูโต้ค่อย พร้อมทะลุแต่นอนนั่น เดี๋ยวเราจะเลาะไปตากระแดงโกกบกเจ้าโกกบกก่อน ไม่ได้ไปตะเฮงตากระแดงนี่ มันตุบตับตุบตับอยู่บ่ บ่พอตัวนะโกกบกนี่กะ มันรุดมาเลยกินแต่ว่านไม่ชืดนี่ เดี๋ยวมานี่สิเกียวเลาะมือ ที่พักบ่แหละดึกละ งานทีมงานท่ากินข้าว เดี๋ยวเมื่อกินข้าวกินน้ำยังหาออกใหม่ ออกไปหาการอีก ป่าเชิมทุกคน เขาตีเอา มันอยู่แคมป์โฮยนี่ ไปไปฮอดที่พักก็แล้ว แน่เด้มานบ่เด้
บาทนี้
อะไร
ไปนำนี่นี่
สีขาใหญ่
ไปนำโตเลยมีมาใช่
มานบ่
นกคอตัวนึงนะ
เคยยิงบ่เคยโดนเสียงดัง
อันนี้อ่ะ
พอยิงหมูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นี่นกคอสองบาท
เออ
มีทื่อจำนกคอกับยันหลายยันมันหมุน แต่ตัวนึง นี่ก็ปรุงดีจ้ะ
เออยิงยิง ปลาได้หลายเนาะ กินข้าวละ
ปลาไปโดนน้อยนะมอง
เออตีเอา
ง่ายพี่น้อง
ตายนี่ก็ตีเอา เรื่องกินข้าวกินปิ้งมะกังนี่
เยอะ
ถือเบ็ดมื้อนี้ทั้งหมดบ่อยนะ
อืม
ชุกเราปิ้งมะกังไง
ปิ้งเดียวนะ
น่าจะกินข้าวนะจ๊ะกินกับนี่แหละน้ำต้มนี่แหละ
เดี๋ยวกิน
ตามน้ำเจียวกัน
ไม่ทำเม็ดระวังเดี๋ยวมันทำเม็ดระวัง
ยังอยู่นี่
อ่ะ นี่เดี๋ยวนะ
โอ้น้ำสดนี่คักได้เลย ของแท้ได้ อืมคือเลิกคมมาลำคือเก่า น้ำมาตื้มน้ำคมมาลำคือเก่า เอามาทุกคนเลยกินข้าวได้เอาทองมันกินก้อนไปก้อนแล้วมาแล้วก็ไปพร้อมก็มาฮอดแล้วกัน แล้วคอจะดึงเพิ่น ให้มีพอไปเลย
มันพอไปเลย ไปมาปุ๊บของแห้งพโม
มันอยู่หมูอยู่บ้างคนน้อยก็คนใหญ่ มันแตะอยู่จังหวะว่านี่ก็ แต่ว่านี่ก็ดุดส่วนทำ แต่มันคำเห็นทุกอย่าง
มันเก่านะ
อืม นึกตามทางมันดุดอ่ะ เป็นในพันน้อยเยอะนายเด้อแต่ก็เหาะกันนาย
อืม
หลายอยู่
ตามก็มกบกนะ เธอเขายืนดักฟังรหัสอยู่
ค่อยกันกินข้าวยาไปต่ออีกทุกคน ไปมีไกลดอกมันคือเข้มบอดนี่ ไปไกลเมย
ได้ก็ปลายลูกมันเนาะหมู
เออลูกมา
อืม
ช่วงนึง
แต่เข้าสมมุติยิ่งไปไกลหมูแบบนั้นนะ
เฮ้ยมันได้เรื่องซึ่ง
ที่นักคนมันก็ไปนี่
มันนี่ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนเลย ปิ้งปลาในผ่านมันคือเก้ากินหมดคืนนี้ก็ได้ ไปหาแล้วแรงอะคือเว้าแล้วหมูกับพออยู่ <laughs> เลยเจาะมวยชอมแล้ว พอดีปลดถงจะเฮาลอดลอดไปเชื่อหมูนะ ลอดไปแล้วล่ะพอดีเลยถงมันแกลก กึกกึกกึกเล่นวุ่นไปเลยหมูใหญ่นะ แต่มีในข้อเชียงอันนั้นว่าเชียงเม่นกึกกัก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  ตุ๊ดตุ๊ดไปเลยเด้มวยพังละพออยู่ฮะน่ะ ได้อยู่เจ็ดแปดนาทีดักหันนะ ปะเขาเอาย้ำมาไป ย้ำมาไปมันสิริกับตัวตึ๊ด โอ้หมูนี่วะ ไม่แน่ท่าละมีเนาะมาเถอะอุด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 อยู่ ตัดสินใจว่าจะรอดมันเป็นทางหมูเฮามันเป็นทางไปเติร์ดพอดี คนมีลมซิ่งนี่รอพอจะลงแล้วว่าจะรอดกำลังปลดถุงแล้วแล่นหนีพร้อม เมื่อยดักเมื่อยเบื่อเห็น อยู่ป่าจะพันนั่นแหละหมู ทางมันจะพามันมีไปแล้ว คนมันหลายทางนะ ฮะเริ่มออกไปก้านก็มานี่ออกไปก้านอยู่แคมป์บอลเนี่ยทางพันทองคนไปเลย แต่ถ้าตาบุ้งแมลงนี่มันสิมานเพิ่นบ่ พอหมูทุกคนกินนี้นะ เลนไปแล้วหมูตัวนึง โอ้ยหัวจีได้เลย มันแล่นไปทางนี้นะ เดี๋ยวเอาชิโร่ไปทางเกี้ยวไปบุ เกี่ยวไปทางมันแล่นบุ หมูตัวนึง หมูสองช่อปลายมึงเสียงมึงเสียงเสียงดังเติบ กุ้งกุ้งไป พอไก่ตะลึงกินยิงบ่ทันมัน ไปไวขึ้นรถ แต่ไม่ไม่ไป ลึกแล้ว จักทางออกก็อยู่เชื่อโค้งก็หมดละ เห็นที่นึง เจอทางออกมันตาย โค้งก็หมดคักมันแน่เลยนะ โอ้ยยิงเงินบาทนึง ก็ยิงที่จริงไงทุกคน ยิงเม็ดเหมือนจะยิงเพิ่ง เห็นพ่อแม่แม่แต่ที่พี่เห็นมันก็โตเลย สลานก็บอกคมฮีดนั่น เขาสลานอยู่ พอดีมันวิทย์นี่ว่ะวิทย์อุ้มมันยิงรัดหน้า เข้าไปหาบ่เห็น มาดาบังไกลต่อหาทางออกก่อนนะเลยกะ เอามือที่พักแล้ว โคมหมดละ แม่นอยู่เรือทางนี่เลย จักตึงเตอจักทางเหนือจักละ ลืมลืมแล้วนี่ ลืมฮักตูไว้ ไปยิงไปเลย
เดี๋ยวจะยิงมาได้
เอ้าเคยได้ยินเสียงไอ้บังดังนึง
เข้า
เข้า
ไปกับเขาไปก่อนได้ทั้งเลยจ้ะ
เออ ทีมงานเริ่มมาที่ไทยมา
วัด
เขาว่า ก็เขาว่านกเขายิงนกน้อยพวกนี้นะใน
เค็ม
อ่า
น้องเคย
<laughs> ชอบ
ใจใช่ละ
น้อย
บ่หุ่นมันเยอะโหเต็งเนาะ
ตัวไทยยิ่งใจ
บ่ถ่ายเต็ง
อืม เอาคือว่าทุกคนเลยไปกัน พออยู่เนื้อนะโอ้ยเสียดายไม่เสียดายอื่น เสียดายเอาโคมหมด กำลังพอเนื้อหมูก็พอ มันค่อยยิ่งไอ้นั่นบางที่ก็มีเม่นก็เห็นมันโคมอยู่หมดแล้วลุยลุยลุยเฮินวิดคือ ยิงเข้าไปไล่กลมันเห็นอยู่กับโตนะแวบมัน มันวิดแล้วทางคางมันนะ กามันถือก็คือหนึ่งเข้าไปเบิ่งชมอย ยังมันยังมาลงทางจักก็มีแต่ทางมีตู้ทั้งหมดแต่ก็มีมีมีคนทักใหม่ๆทั้งหมด หาทางออกก็บอกคมหมดนั่นมาปอดได้ว่ะ อ่ะนั่นเลิกกับมื้อเช้าทุกคนเลยยัง ลุยต่ออีกเดี๋ยวพวกพ่อนน้องก็วันนี้นะ